สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel มีคนหาว่าแอดมินอวยอีกแล้ว โอ้ยนะ ไปกันใหญ่โตละ คุณรู้อะไรไหม เราเนี่ยสนับสนุนนาริตะกับโตเกียวนะครับ เราเนี่ยพูดถึงแพรวพราวในทางที่ดี พูดถึงน้องซันในทางที่ดี แต่ก็ยังมีคนคิดไม่ถึงหาว่าแอดดิวอวย เราไม่ได้อวยแต่เราส่งเสริมศิลปิน เราส่งเสริมและเราเชื่อมั่นว่าศิลปินที่เราติดตามอยู่อ่ะเขาจะสามารถมีศักยภาพและสามารถสร้างความสุขให้กับพวกเราได้จริงๆ ทุกอย่างมีบททดสอบชีวิต ทุกอย่างคือเราเข้าไปดูแล้วเราก็ตัดสินใจได้ เพราะเราเอาความสุขของเราเป็นหลัก เราโอเคกับศิลปิน เราก็มีความสุขกับศิลปิน ถ้าเราไม่โอเค เราก็ไม่ต้องมาติดตามแค่นั้นเองนะครับ แล้วคุณรู้อะไรหรือเปล่าว่าเราสนับสนุนแพรวพราวก็เหมือนสนับสนุนลูกเขา เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดให้คนมารักแพรวพราวได้เยอะ เท่ากับว่าเวลาเขาไปออกงานเนี่ย ก็จะเป็นที่ยอมรับของคนหมู่มาก เพราะแพรวพราวโดนสาปมานานมาก ให้เขาได้เกิดบ้างเถอะครับ ให้เขาได้รู้สึกว่าเออฉันมีความ proud มีความภูมิใจว่าในอนาคตฉันต้องทำให้ได้ ฉันต้องเป็นที่พึ่งให้กับลูกๆทั้งสองคน ฉันต้องมีอะไรที่ดีมั่งสิไม่ใช่ว่าฉันทำผิดครั้งเดียว สังคมประณามแล้วก็ด่าสาปฉันหลายปี หลายปีต่อมา หลายปีผ่านไปก็ไม่จบไม่สิ้น จะให้เป็นปีที่เท่าไหร่ จะให้เป็นปีไหน เอายังไงเอาให้ชัวร์เคลียร์ให้จบ เมื่อมันจบไปแล้วทำไมทุกคนยังจะมาหาว่าแอดดิวพูดประมาณว่าอวย อันนี้พูดถึงคนบางกลุ่มก่อนละกัน เพราะว่ามีหลายคนที่เขาเข้าใจแอดดิวด้วย แต่คนบางกลุ่มก็ยังไม่เข้าใจ แล้วก็บางคนก็คอมเมนต์เข้ามาเลยว่าแอดดิวเนี่ยอวยเหมือนกับคอมเมนต์ตรงเนี้ยที่แอดแคปมาให้ดูเนี่ย หาว่าแอดดิวอวยทำไมคุณไม่คิดในทางบวกบ้างว่าไอคนเนี้ยมันส่งเสริมศิลปินไอคนเนี้ยมันพูดถึงศิลปินในทางที่ดี ถ้าเกิดเป็นลูกเป็นหลานคุณบ้างไงเป็นลูกเป็นหลานคุณมาเป็นศิลปินเบอร์ดัง ๆ อย่างเงี้ย แล้วมีสื่ออย่างผมมาคอยทำอ่ะผมพูดในเชิงบวก ผมพูดเพื่อจะสนับสนุนให้กับแพรวพราวมีชื่อเสียงที่โด่งดังขึ้น แล้วก็สามารถพูดเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าผู้หญิงเป็นแบบนี้ เขาต้องเดินต่อไปนะ เขาต้องอยู่กับปัจจุบันนะ นี่คือการ move on ทำไมไม่คิดว่ามันคือพลังบวกให้กับศิลปินบ้าง คิดแต่จะทำลายเขาคิดแต่จะอิจฉาเขาเห็นพอพูดถึงแพรวพราวก็ไม่โอเคบ้างแอดดิวพูดถึงแพรวพราวในทางที่ดีก็ไปว่าแอดดิวอวย อวยสารพัดสารเพนะฮะทำไมล่ะครับ คุณลองเปลี่ยนจากอวยไปส่งเสริมได้ไหมอ่ะ อันนี้คือผมขอเหอะ ขอให้เปลี่ยนจากอวยเป็นคอมเมนต์ที่แบบว่าเอ้ยแอดดิวส่งเสริมศิลปินดีมากๆเลย แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าการพูดถึงคนเป็นแม่ในทางที่ดีที่เขากำลังเลี้ยงดูลูกอยู่อ่ะ ในขณะที่คุณบอกกับตัวเองหาความชอบธรรมให้ตัวเองว่าคุณเป็นแฟนคลับบิ๊กแต่คุณทำร้ายเด็กสองคนโดยไม่รู้ตัวนะ เพราะว่าผมกำลังส่งเสริมแพรวพราวอยู่ แพรวพราวจะได้มีงานเยอะ มีคนว่าจ้าง พูดแต่ในสิ่งที่ดีเอาด้านดีเขาออกมาพูดสิ พูดในทางที่ดีถ้าเกิดมีคนจ้างแพรวพราวเยอะแพรวพราวก็จะมีเงินไปเลี้ยงลูกไป support ลูกนะครับเหมือนเป็นการช่วยโตเกียวกับนาริตะไปในตัวเนี่ยบางคนคิดไม่ถึงอ่ะ แล้วก็มาว่าแอดดิวพูดอวย ถ้าเป็นลูกหลานคุณบ้างอะ ถ้าผมอวยอ่ะคุณจะว่าผมไหม ถ้าเกิดเป็นลูกเป็นหลานคุณน่ะถ้าผมด่าสมมติอะคุณไม่ทัวร์ลงผมเหรอคุณไม่ด่าผมเหรออันนี้ผมส่งเสริมศิลปิน พูดในสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นเลย นะครับแต่ก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมต้องมาหาว่าแอดดิวอวยด้วยก็ไม่เข้าใจ อวยยังไงก่อนนะ ทำไมไม่คิดว่าเราสนับสนุนบ้าง งานเขามีเยอะช่วงนี้เขารับงานเยอะ นะครับ เขาก็มีหนี้มีสินนะ แต่เป็นหนี้ที่ดี หนี้มีสองแบบคือหนี้ดีกับหนี้เสียแพรวๆก็มีหนี้ดีหนี้คือเบิกมาเพื่อจะมาใช้ในองค์กร นะครับเห็นเขาซื้อรถให้ซันก็ไปว่าเขารวยว่าเขาเปย์ผู้ชายว่าเขานู่นนี่นั่นสารพัด คุณต้องคิดให้แตกนะครับ เขาเอามาใช้ในองค์กรแล้วน้องซันเป็นคนที่อยู่กับแพรวพราวมาตลอด เขาเป็นพระนางกันเขาต้องคู่กันฉะนั้นการบรีฟงานการทำงานมันต้องเดินไปด้วยกันมันต้องจับมือไปด้วยกันและเขาต้องสู้ไปด้วยกันเพราะว่าแพรวพราวโดนสาปแล้วน้องซันเข้ามาน้องซันก็ต้องทำใจก็ต้องโดนไปโดยปริยายฉะนั้นเขารู้กันเขาเข้าใจกันเขามีแต่ส่งเสริมกันเขาบอกว่าคู่ชีวิตที่ดีควรจะส่งเสริมซึ่งกันและกันไม่ใช่ว่าด่ากันไปด่ากันมาสาดกันไปสาดกันมาอันนี้ไม่ได้เรียกคู่ชีวิต นะครับอันนี้เรียกว่าคู่เวรคู่กรรม ด่ากันไปด่ากันมาด่ากันมาด่ากันไปอยู่อย่างเงี้ย คุณลองคิดดูแล้วกันนะคุณไปว่าฝั่งนู้นดีฝั่งนู้นดีถ้าเกิดแอดดิวจะพูดถึงฝั่งนี้ดีมั่งคุณก็มาด่าแอดดิวหาว่าแอดดิวเลือก ข้างผิด เลือกเข้าข้างคนผิด ก็คือผมไม่ได้เลือกเข้าข้างใครนะผมเป็นตัวของตัวเองผมแค่รู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยการมีเหตุและผลมันก็สำคัญมากๆนะครับเป็นตัวชี้วัดว่าบางครั้งเราอย่าไปเชื่อใครง่ายเพราะสิ่งที่ผมทำไปเนี่ยคือเจตนาดีอย่างผมเนี่ยเป็นแอดมินใช่ไหมฮะผมเล่าข่าวเนี่ยผมก็มองแพรวๆโดนกระทำมานานมากๆเลยนะครับแต่ก็เห็นใจฝ่ายชายแต่ฝ่ายชายก็แรงนะฝ่ายชายก็แรงฝ่ายหญิงก็ไม่แผ่วฉะนั้นเนี่ยผมที่เคยบอกไงว่าศิลปินต้องอยู่เฉยๆ นะครับไม่ต้องไปไฟกันไปไฟกันมามันก็ไม่จบสุดท้ายคือมันก็ไม่จบไงต้องมาเคลียร์กันให้จบ นะครับพอเคลียร์กันให้จบถามว่าแฟนคลับบางกลุ่มจบไหมแฟนคลับบางกลุ่มที่เขาแอนตี้แพรวพราวก็ยังมีต่อยังไม่จบง่ายๆเวลาแพรวพราวขยับไปไหนนาทีของเขาเนี่ยมีค่ามากเลยนะครับท่านผู้ชมเวลาเขาจะไปนู่นไปนี่มีข่าวหลุดเล็ดลอดออกมาก็โดนอีกน้องลามไปที่น้องสันโดนน้องสันก็โดนแพรวพราวก็โดนโดนก็อยู่เงี้ย เป็นคู่จิ้นที่โดนสาปเยอะมากยิ่งกว่าสมัย NY นกยูกิอีกนะครับนกยูกิยังไม่ขนาดนี้แต่แพรวพราวคือโดนหนักมาก ทั้งที่มี น้องซันเข้ามาอยู่เคียงข้างเนี่ยมาช่วยกันทำให้องค์กรมันไปได้ดีทำให้องค์กรมันขยายตัวขึ้นก็ยังโดนสาปแบบนี้อีกนะครับแอดดิวก็ยังมั่นใจนะว่าฝั่งทางแพรวพราวเนี่ยคือเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายหรืออะไรเขาตั้งใจที่จะทำงานหาความสุขเพื่อตัวของเขาเองแล้วก็หาความสุขเพื่อ คนในองค์กรให้ทุกคนได้กินอิ่มนอนหลับมีกินมีใช้ใครมีลูกก็จะได้มีเงินส่งลูกเรียนนะครับส่วนแพรวพราวเนี่ยที่แอดพูดส่งเสริมเนี่ยเพราะว่าจะได้ให้ผู้ว่าจ้างบางคนที่เข้ามาฟังอย่างน้อยเข้ามาฟังสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเขาได้เห็นตัวตนของแพรวพราวและจ้างแพรวพราวทำให้เธอมีงานเยอะทำให้ชีไม่ต้องมา ทุกเรื่องที่มันเป็นอดีตไปแล้วที่มันไร้สาระคืออยากให้ move on แล้วอยากให้แพรวพราวเดินไปข้างหน้า เนี่ยคิดง่ายๆไม่ใช่มาว่าแอดมินมันอวยสารพัดอวยไม่ลืมหูลืมตา คุณรู้อะไรหรือเปล่าเราสนับสนุนนาริตะโตเกียวนะครับ สนับสนุนแม่เขาส่งผลไปถึงลูกของเขา เนี่ยมันก็มีแค่ในชีวิตนะเอาอะไรมากมายอ่ะ ถูกไหมครับ จะไปเอาอะไรมากมาย ชอบใครก็ ติดตามไม่ชอบไม่เป็นไรไม่ชอบก็ไม่ต้องไปติดตามนะครับก็ปล่อยผ่านไปไม่ชอบก็เดินออกไป ไปไกลๆแต่ถ้าชอบก็ welcome welcome come to แสงทองนะฮะ งานเขาก็เยอะรับกันไปเนาะช่วงนี้เดินสายเขาไม่มีเวลามานั่งตอบโต้กับไอ้พวก ปัญญาอ่อนหรอกคอมเมนต์ดีๆก็มีนะ ก็จะขอเลือกแต่คอมเมนต์ที่แบบเอ๊ะงงทำไมงงใจเนาะงงใจว่าเขาทำไมคอมเมนต์แบบนี้เพราะอะไรเขาคิดไม่ถึงหรอว่าการที่เราสนับสนุนแพรวพราวเนี่ยเหมือนเป็นการสนับสนุนลูกของพ่อบิ๊กด้วย เพราะว่าลูกทั้งสองคนเขาก็มี พ่อนะฮะ มันเป็นผลรวมนะครับมันเป็นผลรวมฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณจะด่าแพรวพราวเนี่ยมาส่งผลถึงลูก นะ ลูกเขาโตขึ้นก็ต้องไปอ่านคอมเมนต์แม่เขาโดนด่าสารพัดเนี่ยคุณรู้หรือเปล่า ลูกแพรวพราวก็คือลูกพ่อบิ๊กที่คุณรักคุณชอบนั่นแหละนะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ